สองสอง ไม่มองเห็นนี่มันกว้างเกินไปไหม สามห้าวิ
รักษาเครื่องใช้ในพิธีกรรม
ไม่ใช่
บาราย และสระน้ำเรียกว่าบาราย
มัน มันอะไรเนี่ยเป็นห้องสมุดนะ
เออมันฟังแล้วแบบ
ครับ ที่เห็นนี้นะครับก็คือปราสาทห้วยพะใหญ่นะครับ ปราสาทห้วยพะใหญ่เป็นปราสาทขนาดเล็กนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลผักขะอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ปราสาทห้วยพะใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นอโรคยาศาล ถ้าแปลเป็นภาษาไทยของเราก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ คือในยุคนั้นในสมัยนั้นนะครับ ก็ใช้ในการรักษาคนทั่วไปแล้วก็รักษาพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ และปราสาทห้วยพะใหญ่ตัวนี้คาดว่าอายุประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีนะครับ ก็อยู่ในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ คือในพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก็สร้างอยู่ในช่วงนี้นะครับ ว่าในช่วงนี้ก็ ถือว่าปรักหักพังเยอะนะครับ สังเกตดูนะครับเหลือแต่ก้อนหิน ปราสาทห้วยพะใหญ่ตัวนี้ก็สร้างด้วยศิลาแลงนะครับถ้าจะเห็นว่า รูปร่างหน้าตานะครับ ก็เหมือน หินกรวดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าศิลาแลงนะครับ ส่วน หินทรายนั้นก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น ศิลาแลงทั้งนั้นนะครับ ที่สังเกตดู และที่ก้อนหินแต่ละก้อนนะครับ สังเกตดูว่า จะมีรูเจาะอยู่นะครับ ว่ารูตัวนี้ก็น่าจะใช้ในการยก นะครับ ยกหินขึ้นมาตั้งนะครับ และข้างๆนี้ก็มีบารายนะครับ บารายด้านซ้ายมือนะครับ บารายตัวนี้ นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสระน้ำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสระน้ำตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสระน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะฉะนั้นคนในพื้นที่นะครับ ในตำบลผักขะ เขามีความเชื่อว่าถ้าใคร เอาปลาในสระนี้ไปกินนะครับ ก็จะมีอันเป็นไปนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มาลักขโมยหรือเอาปลาในสระนี้ไปกินนะครับ ก็จะ มีอันตรายทั้งนั้นนะครับ ในชีวิตคือหากินไม่ราบรื่นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นภัยอันตรายกับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น สระโบราณตัวนี้นะครับ หรือบารายตัวนี้นะครับ โดยรอบนี้ก็จะสร้างด้วยศิลาแลงนะครับ ศิลาแลง และน้ำก็ขังตลอดทั้งปีไม่มีแห้ง เพราะฉะนั้นชาวบ้านนี่เขาถือมากนะครับ ถือว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์